ถ้าไปดีพบกับมีหฮมงฟาร์มเนาะเมื่อนี้เข้ามาเข้าสบันตอนสวยเลยเนาะแดดท่อนๆเลยประมาณเกือบจีบๆองศาเนาะพักจนสียุบเนาะอันนี้เป็นพักเรดบัตเตอร์เฮดเนาะค่อนข้างจะสีสันสวยงามเนาะถ้าผู้ใดอยากปลูกกินเนาะหรือว่าปลูกไว้ประดับบ้านนี่นะงามขนาดเีนี่นะสภาพเศรษฐกิจทุกมื้อนี่เนาะบ่ดีเนาะถ้าเขาปลูกพักกินเองเนาะก็จะเป็นการดีนะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้หลายอันนี้มาสิมกระปลูกในกองโฟมเนาะปลูกใส่ในน้ำ ปลูกในระบบไฮโดรโปนิกเนาะระบบไฮโดรน้ำนิ่งเนาะใส่ปุ๋ยใส่น้ำสบายเนาะบริเวณอย่างอันนี้ก็จะเป็นมินิกรีนคอร์สเนาะค่อนข้างจะงามเลยนะมันจะเป็นหัวกลมๆแบบนี้เนาะสีเขียวงามกลิ่นกระแจบเล้อทักสลัดอันนี้ตั้งแต่แม่เสริมปลูกพักกินเองนี่เนาะรู้สึกว่าจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้หลายเติมเนาะเอาได้กินผักสะอาดแล้วก็แซบอีกแถมประหยัดค่าใช้จ่ายอีกเนาะ ถ้าผู้ใดอยากปลูกเนาะทดลองปลูกเบิงเนาะใกล้สีหนาวแล้วนี่แห้งปลูกดีเนาะเอาไว้มือหนาเนาะไป็ส่วนจะอัปเดตไม่ไเนาะว่ะผักอยู่หน้าบ้านมีสมิ่งยังแด้ฝากกดไลค์คค e. กดแชร์คลิปวิดีโอให้เด้อขอบใจหลายๆท่าบช่งคลิปวิวมีโฮมฟาร์ม